สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมขอนำเสนอนะครับ ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติของประเทศโมซิบก้อนนี้นะครับ เห็นไหมครับเหรียญสตาร์ระยิบระยับนะครับ นะครับ สวยงามนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าก้อนนี้นะครับ สวยงามนะครับ นะครับ นะครับเมื่อชั่งน้ำหนักคุณผู้ชมชมดูนะครับ น้ำหนักนะครับ หนักถึงเจ็ดขีดกว่าร่วมแปดขีดนะครับถ้าก็หนักร่วม อ่า สี่พัน กะรัตนะครับ ถือว่าเป็นก้อนพลอยทับทิมสตาร์ที่ก้อนใหญ่มากนะครับ เพราะก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับ จะหนักไม่ถึงร้อยกะรัตนะครับ ก้อนนี้หนักถึงร่วม สี่พัน กะรัตนี่นะครับ ถือถือว่าหายากมากนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีคุณค่านะครับ เรียนผู้ชมนะครับคุณผู้ชมต้องการ จะหาสิ่งดีๆมาเสริมให้ชีวิตตนเองดีขึ้นนะครับ มาเชิญก้อนพลอยทับทิมสตาร์ก้อนนี้นะครับ ไปตั้งไว้ที่บ้านเสริมมณีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับว่าในในตำราต่างๆทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะครับ ได้เขียนถึงสรรพคุณคุณประโยชน์ของพลอยทับทิมนะครับ ราชาพลอยนะครับ ผมใช้แต่อธิบายสั้นๆนะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลนะครับ นะครับ และข้อสำคัญเป็นพลอยธรรมชาติจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตนะครับหรือพลังจักรวาลจะช่วยคนในบ้านทุกคนนะครับ ระบบร้อนเย็นเลือดลมนะครับ นะครับ สมบูรณ์ balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับสกุลของพลอยทับทิมราชาแห่งพลอยนะครับ เสริมบารมีแล้วยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะก้อนนี้นะครับ หนักร่วม สี่พัน กะรัตเนื้อพลอยก็ยังโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวผู้ชมนะครับ เห็นไหมครับ ผมส่องอากาศนะครับ ความพิเศษตรงนี้นะครับ นะครับ ไปทำหลังเบี้ยก็จะได้ทับทิมสตาร์ นะครับ เม็ดใหญ่นะครับหรือจะนำไปแกะเป็นพระถวยเทพก็ได้นะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับ เมื่อคุณผู้ชมมาชมทับทิมสตาร์ก้อนนี้ธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับก้อนนี้นะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ นะครับ สนใจก็โทรเช็คราคาผมได้นะครับ ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับนะครับและข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติก้อนนี้ผมนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมมภูมิแซ่ตั้งนะครับ จะพบกับฟาร์มอาการผมมีผ้าปานต่างไก่ด้วยราชาพลอยทับทิมสตาร์เช่นนี้แพงๆหายากและทับทิมธรรมชาติและไพลินสตาร์เมื่อ search Google ถาม Google นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีไม่ต่ำกว่า หกสิบ องค์อลังการมากนะครับคุณผู้ชมว่างๆไปติดตามชมที่ YouTube ผมมภูมิแซ่ตั้งได้นะครับนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย คลิปขึ้นไปนะครับนะครับ แล้วก็สำคัญเมื่อไปติดตามชมรู้จักมหาเศรษฐีหรือที่พันที่ไหนนะครับ ช่วยติดต่อภาพปานต่างๆ ตามนี้ผู้ชมนะครับ ที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งแต่ละองค์ราคาสูงนะครับ แต่ผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมว่าภูมิแซ่ตั้งถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ ส่วนก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติก้อนนี้นะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับ คุณผู้ชมสนใจจะเชิญไปเสริมมณีตั้งไว้ที่บ้าน หรือเชิญไปทำหลังเบี้ยนะครับ นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังหาไม่มีแล้วนะครับเพราะก้อนนี้หนักร่วม สี่พัน กะรัตนะครับผมให้เชิญไม่แพงนะครับสนใจโทรมาเช็คราคาผมได้นะครับ เนื้อพลอยนะครับถึงก้อนใหญ่ก็โปร่งใสนะครับ พิเศษสุดตอนนี้นะครับ เชิญไปตั้งไว้ที่บ้านเสริมมันมีนะครับมีแต่ดีกับดีนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับก้อนใหญ่ๆหนักร่วม สี่พัน กะรัตผมส่องอากาศเนื้อเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ